แน่นอนว่ามีครับ ตอนนี้เนี่ยหลิงหลงกลายมาเป็นคนของระบบทางการเมืองแล้วล่ะครับ ความสามารถของเนี่ยหลิงหลงนั้นพวกเราคงประเมินเธอต่ำมากจนเกินไปไม่ได้ ตอนนี้เธอมีความทะเยอทะยานที่พุ่งสูงอย่างมาก และเธอเองก็ได้รับอำนาจอย่างมากในระบบทางการเมืองด้วยล่ะครับ นอกจากนี้ตอนที่ผมได้ซุ่มดูอยู่ ผมได้เห็นชายคนหนึ่งที่ลึกลับมาก ได้รับการตอบรับจากระบบทางการเมืองที่ดูสูงมากๆเลยล่ะครับ แถมผู้ชายคนนี้ก็ยังสนใจในแหวนคู่ ที่เคยเป็นตัวแทนของ Rose of Death ด้วยนะครับ แหวนคู่อย่างนั้นเหรอ ในตอนนั้นที่เนี่ยอุโยเคยให้แหวนคู่ฉันมาดู เธอเคยบอกฉันว่าเพราะว่าแหวนวงนี้ เธอก็เลยถูกตามล่า ตั้งแต่ในตอนนั้นที่เธอได้บอกฉัน ฉันก็ได้คิดเอาไว้แล้วว่าแหวนคู่นี้จะต้องเป็นสัญลักษณ์ของ Rose of Death นะ เพราะว่าตามตำนาน มีเรื่องราวระหว่าง Rose of Death ที่แพร่หลายอย่างมากมาย ตราบใดที่แหวนที่เป็นสัญลักษณ์ของ Rose of Death นั้นปรากฏขึ้น คนที่ได้ครอบครองมันก็สามารถรวมตัวของชนชั้นสูงที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วโลกได้ ว่าแต่ว่าทำไมอูโยถึงได้มีแหวนวงนี้อยู่ในมือกันนะ ฉันเคยได้ยินมาว่าหัวหน้าก่อนหน้านี้ของ Rose of Death นั้นมีความสัมพันธ์กับตระกูลนี้ แต่ว่าก็น่าจะเป็นญาติห่างๆนี่นะ แต่ว่าสงครามในครั้งนั้นตระกูลเนี่ยก็มาเข้าร่วมด้วย และดูเหมือนว่าจะมีการเข้าร่วมกับ Rose of Death เรื่องนี้ความเกี่ยวข้องนี้มันหมายความว่าอย่างไงกันแน่นะ จี้หวงครับ ยังไงตอนนี้ก็พักก่อนเถอะนะครับ นายมีปากกากับกระดาษไหม แน่นอนครับ ว่าแต่ว่าตอนนี้คุณควรที่จะพักร่างกายก่อนนะ ไม่เป็นไรหรอก นายไปหยิบมาให้ฉันหน่อยนะ จี้หวง ผู้ชายคนนี้เขาไม่สนใจชีวิตของตัวเองเลยหรือยังไงล่ะ เขาทำแบบนี้เพื่ออะไรกันนะทำไมถึงได้ไม่สนใจชีวิตตัวเองเลยเนี่ย จี้หัว เด็กผู้ชายที่ชื่อว่าซือเซี่ยเขาว่ายน้ำออกไปจริงๆด้วยนะ ระหว่างทางที่จะหลบหนีเขาได้พบห้องสมุดของสหพันธรัฐโดยไม่คาดคิดเลยว่าในนั้นจะมียาจำนวนมากนะ บางทีอาจจะไม่มีประโยชน์แล้วล่ะ ในร่างกายของเขาในตอนนี้ ยานั่นนะคงจะใช้ไม่ได้ผลหรอก เรื่องนี้ ขอบคุณทุกคนมากนะ ที่พยายามอย่างหนักในปีนี้นะ หลังจากนั้นไม่กี่วันถัดมา เจซิรานก็เอาแต่อยู่ในห้องที่ถูกค้นพบโดยซือเซีย โดยไม่ก้าวขาออกมาเลย เขาบอกให้ไหถังรับผิดชอบในการนำเอาอาหารและข้าวมาให้เขา ไม่กี่วันต่อมา ซิวหราน เนอะนี่มัน หลังจากนี้ก็เอานี่ไปให้อูโยด้วยนะ ได้ อากาศกำลังดีมากๆเลยนะ เธอมาเดินเล่นกับฉันหน่อยจะได้หรือเปล่านะ นี่ซิวหราน ลมตรงนี้มันแรงมากเลยนะ เข้าไปด้านในเถอะ ให้ฉันเดินอยู่คนเดียวได้หรือเปล่าล่ะ แต่ว่าตอนนี้เน่ะลมมันแรงมากๆเลยนะ ยังไงก็กลับก่อนเถอะ เออแย่แล้ว นี่มันสะกดจิต ผู้คนมักคิดว่าทะเลเป็นสีฟ้า แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่า สีของทะเลความจริงแล้วสามารถเปลี่ยนไปได้ตลอด บางครั้งเป็นสีน้ำเงินเข้ม บางครั้งเป็นสีฟ้า ใครจะรู้แล้วบางครั้งอาจจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆ หรือว่าสีน้ำตาลแดง ชีวิตของคนเราที่เกิดมาก็เป็นแบบนี้ล่ะ ย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่ปีก่อนณรัฐอิสระทางตอนเหนือ นี่นายน้อยครับ ดูเหมือนว่าจะเกิดเรื่องขึ้นแล้วล่ะครับ ตอนนี้ตระกูลจี้ได้รับชัยชนะอย่างสมบูรณ์ในสนามรบทางตอนเหนือ เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ ถ้าหากไม่ใช่เพราะว่านายนั้นหรอกก็ สงครามระหว่างตระกูลจี้คงจะต้องยาวนานไปถึง2 ปีนะ ว่าแต่ว่านายน้อยจะจัดการกับลูกชายของผู้อาวุโสโจวยังไงเหรอครับ ฆ่าทิ้งซะ